เรื่องเล่าคุณตา
นี่คือเรื่องราวของคืนป่าปิด เรื่องเล่าที่จะทำให้คุณต้องคิดให้ดีก่อนจะตัดสินใจเข้าไปในป่าที่ไม่มีใครกล้าเหยียบ ถ้าพร้อมแล้วมาฟังกันเลยครับ คืนป่าปิด ผมอยากถามก่อนครับ เคยได้ยินคำว่า ป่าปิดไหม ไม่ใช่ป่าที่มีคนมาปิดกั้น ไม่ใช่ป่าที่อยู่ในเขตอนุรักษ์อะไรหรอกครับ แต่ป่าปิด ในที่นี้หมายถึง ป่าที่มันปิดตัวเอง ไม่มีทางเข้าไม่มีทางออก ไม่มีแผนที่ ไม่มีร่องรอยใด ๆ และถ้าคุณเข้าไปผิดจุด มันจะไม่ให้คุณออกมาอีกเลย และนี่คือเรื่องของชัยกับกลุ่มเพื่อนที่ตัดสินใจเข้าป่าต้องห้ามแห่งหนึ่ง ชัยเป็นนักเดินป่ามือใหม่ครับ แต่มีพี่เอกที่เป็นคนนำทางมีประสบการณ์และมีตั้มกับไอ้ฟลุกที่เป็นเพื่อนร่วมทีม พวกเขาวางแผนเดินป่าลึกในพื้นที่ห่างไกลที่ไม่มีใครไปมาก่อน พี่เอกบอกว่าป่านี้เป็นป่าปิดไม่มีคนกล้าเข้าเพราะมันมีเรื่องเล่าแปลกๆ แต่ตั้มกับฟลุกขำแหมพี่เอกเดี๋ยวนี้ยังเชื่อเรื่องพวกนี้อยู่อีกเหรอ ชัยเองก็ลังเลแต่ด้วยความอยากลองของเขาก็เลยตกลงไปด้วย แต่พวกเขาไม่รู้หรอกครับว่า มันไม่ใช่แค่เรื่องเล่า วันแรกของการเดินป่าทุกอย่างก็ดูปกติครับ ป่ามืดทึบเงียบสนิทไม่มีแสงแดดส่องเข้าถึงไม่มีเสียงสัตว์เลยแม้แต่นิดเดียว ป่านี้มันแปลกๆว่าชัยพึมพำ พี่เอกพยักหน้าตั้งแต่เดินเข้ามา กูยังไม่เห็นแม้แต่รอยเท้าสัตว์เลย พวกเขาเดินต่อไปจนถึงจุดตั้งแคมป์ตรงนั้นเป็นลานดินโล่งมีต้นไม้ใหญ่ต้นหนึ่งยืนตระหง่านอยู่กลางพื้นที่ และนี่แหละครับ เป็นจุดที่ทุกอย่างเริ่มผิดปกติ กลางคืนวันนั้น ชัยสะดุ้งตื่นขึ้นมากลางดึก เพราะเขารู้สึกว่ามีคนมายืนอยู่รอบๆเต็นท์ของพวกเขา เขาค่อยๆชะโงกหน้าออกมาดู ไม่มีอะไร แต่แปลกครับ พื้นรอบๆเต็นท์ที่เคยเป็นดินแห้งๆกลับมีรอยเท้าเต็มไปหมด ใครออกมาเดินวะชัยกระซิบ แต่เมื่อเขาส่องไฟดูดีๆ รอยเท้าเหล่านั้นไม่ใช่ของคน เช้าวันรุ่งขึ้นชัยรีบบอกพี่เอกเรื่องรอยเท้า พี่เอกดูแล้วหน้าซีด กูว่าเราไม่ควรอยู่ที่นี่นาน ตั้มกับฟลุกยังไม่เชื่อ พี่อยากขู่กันเล่นหน้า พวกเขาออกเดินทางกันต่อครับ และนั่นทำให้พวกเขาพบกับ ต้นไม้ต้นหนึ่งที่มีรอยเชือกรัดเต็มไปหมด เหมือนมีคนเคยโดนแขวนตรงนี้ว่า ฟลุกพูดเสียงเบา ชัยรู้สึกเหมือนมีใครบางคนยืนมองจากหลังต้นไม้นั้น และเมื่อเขามองไปใกล้ๆ มันไม่มีอะไรอยู่ตรงนั้น แต่เขาสาบานได้ว่า เมื่อกี้เขาเห็นเท้าเปล่าๆโผล่ออกมาจากหลังต้นไม้จริงๆ เย็นวันนั้นพวกเขาหยุดพักแถวลำธาร ฟลุกตัดสินใจเดินไปตักน้ำแล้วจู่ๆก็ตะโกนขึ้นมาสุดเสียง เฮียยอยยอ ใครอยู่ตรงนั้น ทุกคนวิ่งไปดูแล้วก็เห็นว่า ฟลุกนั่งหน้าซีดอยู่ข้างลำธารตัวสั่นเป็นลูกนก กูเห็นเห็นคนยืนอยู่ในน้ำ ชัยหันไปดูไม่มีอะไรเลย แต่เมื่อน้ำในลำธารกระเพื่อมเบาๆ ชัยก็เห็นภาพเงาสะท้อนของใครบางคนกำลังจ้องมองพวกเขาจากอีกฝั่ง คืนสุดท้ายที่พวกเขาอยู่ในป่า อากาศเย็นลงผิดปกติทั้งที่ไม่ใช่ฤดูหนาว พวกเขาเข้านอนกันเร็ว เพราะกลัวว่าเช้าวันพรุ่งนี้จะออกจากป่าไม่ได้ แต่ชัยรู้สึกเหมือนมีอะไรบางอย่างปลุกให้เขาตื่นขึ้นมากลางดึกอีกครั้ง คราวนี้เขาได้ยินเสียงกระซิบเบาๆ ออกไปก่อนที่จะสายไป ชัยขนลุกซู่รีบปลุกพี่เอก และเมื่อพี่เอกลืมตาขึ้น เงาดำทะมึนตัวหนึ่งก็กำลังยืนอยู่หน้าริมเต็นท์ของพวกเขา หนี พี่เอกตะโกนทุกคนรีบคว้าของแล้ววิ่งออกจากแคมป์โดยไม่หันกลับไปมอง แต่ไม่ว่าจะวิ่งไปทางไหน พวกเขากลับมาอยู่ที่เดิมเสมอ ฟลุกเริ่มร้องไห้ กูว่าเราออกไปไม่ได้แล้ว ชัยเริ่มท่องบทสวดตามที่แม่เคยสอนแล้วทันใดนั้น เงาดำก็กรีดร้องสุดเสียงก่อนจะค่อยๆจางหายไป และพวกเขาก็พบว่าตัวเองกลับมายืนอยู่หน้าทางออกของป่า หลังจากวันนั้น พวกเขาสาบานว่าจะไม่กลับไปที่ป่าปิด อีก พี่เอกบอกว่าที่นั่นไม่ใช่ที่ของคน แต่สิ่งที่น่ากลัวที่สุดคือ ก่อนที่พวกเขาจะเดินออกจากป่ามาได้ ชัยได้ยินเสียงกระซิบสุดท้าย คราวหน้าพวกมึงจะไม่รอด เป็นไงครับ ถ้าวันไหนคุณเดินป่าแล้วเจอเส้นทางที่ไม่อยู่ในแผนที่ จะกล้าเดินเข้าไปไหมครับ ใบหน้ายิ้มพร้อมเขาบนหัว
เรื่องเล่าคุณตา